สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรหลักสิบล่างครับ วันนี้จะเอาหลักสิบล่างของรัฐบาลไทยเรานี่ครับงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมครับ แต่ว่าผมมีสูตร จะคำนวณให้ท่านดูก่อน เดี๋ยวท่านก็จะมาถามอีกว่าเอาอะไรมาบวกกับอะไร อันนี้ผมตั้งโจทย์ไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมเอาตัวไหนมาบวกกับตัวไหน เดี๋ยวผมจะทำย้อนไปให้ท่านดูก่อน อันนี้โจทย์นี่ผมตั้งไว้หมดแล้ว ผมจะบวกให้ท่านดูว่ามันจะได้สิบล่างยังไงแล้ว เราจะได้เอามาตัด กับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้ครับที่ได้เลขสี่ตัว นี่ครับ เพราะว่าสูตรนี้สามารถเอามาตัดกับตัวนี้ได้ แล้วเราจะได้ จับคู่ได้ถูก สำหรับสี่ตัว ถ้าได้สูตรนี้มาเราก็จะรู้ว่า สูตรนี้ ต้องเอาหลักสิบ มาจับคู่กับตัวไหน อันนี้เป็นการคำนวณขึ้นมาใหม่ครับนี่ก็เป็นหลักสิบล่าง หลังจากที่ หลักสิบล่างมาราธอนมันก็เข้ามั่งหลุดมั่ง มันก็ไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่สูตรนี้ ผมว่าดีดีน่าจะดีที่สุดละ มาดูกันเลยครับ สูตรมันก็คือ ผมบอกไปเลยดีกว่าเดี๋ยวท่านจะงง นี่ครับ ใช้เลขของรางวัลที่หนึ่งนะครับ คือเลข สามตัวข้างหน้านี่ครับบวกกัน ห้าบวกสามได้แปด สามบวกศูนย์ก็ได้สามใช่ไหมแล้วก็เอาเก้าบวกสามจะได้สิบสอง นี่ครับก็จะได้แปด สาม สอง อันนี้แปด สามและอันนี้สอง มาดูครับว่ามันจะได้หลักสิบแบบไหน ก็บวกกันลงมาเหมือนเดิมครับ หนึ่งบวกห้าก็ได้หกนี่นะครับแปดบวกสามก็ได้หนึ่ง สามบวกสองก็ได้ห้า ก็ได้หนึ่งห้า เอาหนึ่งห้ามาบวกอีกครับหนึ่งบวกห้าได้หก แล้วก็เอาหนึ่งเนี่ยบวกหกก็จะได้เจ็ด ทีนี้ก็เอาหนึ่งบวกห้าเนี่ยบวกกันอีกทีหนึ่งครับหนึ่งบวกห้าได้หก เจ็ดบวกหกก็ได้สิบสามก็เอาได้สาม งวดถัดมาครับ จาก สูตรนี้ มันข้างล่างมันออกสี่สองใช่ไหมพอเราเอาไอ้ งวดสูตรเนี้ยมาคำนวณมันก็จะได้ งวดที่ผ่านมาก็จะออกคือสามหนึ่งนี่ครับ ได้เลขสองตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้คือสามหนึ่ง นี่ครับหลักสิบล่าง ก็เข้าไปที่สาม ออกสามหนึ่ง เลขมันก็ออกไปที่ ห้าศูนย์สี่สองตัวข้างล่างออกสามหนึ่งก็เข้าไปที่สามหนึ่ง นี่ครับ ต่อมาก็เอาอันนี้แหละครับ สามตัวนี่บวกกันก่อนก็จะได้หกเก้าและอันนี้ศูนย์บวกสี่จะได้สี่ก็เท่ากับว่าจะได้หกเก้าสี่ อันนี้ได้ห้าอันนี้ได้สาม ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ได้แปด ห้าบวกแปดได้เท่าไหร่ครับก็ได้สิบสาม ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ครับได้แปด อันนี้ได้หนึ่ง งวดถัดมามันออกอะไรครับ นี่ครับแปดเก้า นี่ครับ มาแปด ก็ออกไปที่แปดเก้า เลขวันนี้ออกไปที่ ห้าศูนย์สาม สองตัวล่างออก แปดเก้า แล้วสูตรสองตัวล่าง นี่ครับ เพราะว่าสูตรสองตัวล่างสูตรนี้ผมเริ่มคำนวณตั้งแต่มันออกแปดเก้า เท่ากับว่างวดนี้ ได้แปดกับหนึ่ง ตรงนี้มีอะไรครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์แปดคือหลักสิบ เท่ากับว่า ให้ท่านจับคู่ก็คือแปดเจ็ด แปดเก้าแปดศูนย์ได้เลขสามหางครับ ก็จะได้แปดเก้าเพราะตัวนี้มันคือหลักสิบล่าง ต่อไปครับ ได้สี่ ได้ศูนย์ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปด สี่บวกศูนย์ได้สี่ แปดบวกสี่ได้สิบสองได้เลขสองตัวครับ เหมือนเดิม แล้วงวดถัดมาออกอะไรครับ นี่ไงครับ สองหนึ่งเห็นไหมมีสี่กับสอง ก็เข้าไปที่สองหนึ่ง แล้วสูตรสองตัวล่างที่ผมคำนวณเป็นสูตรใหม่เนี่ย นี่ครับ ได้เลขอะไรครับงวดนี้ได้สี่กับสองตัวนี้มีอะไร มีเก้าศูนย์หนึ่งสองเท่ากับว่าสองอยู่หลักสิบ เราก็แค่เอาสอง สองศูนย์สองหนึ่งสองเก้าสามหางเหมือนเดิมครับก็เข้าไปที่สองหนึ่ง เลขมันออกสามสามหก สองตัวล่างก็ออกไปที่สองหนึ่ง นี่ครับ สูตรนี้จะเอาไปตัดกับเลขสี่ตัวล่างครับที่ได้สี่ตัว เป็นเลขล่างอย่างเดียวอะ ก็ต่อไปครับ อันนี้ผมก็ตั้งโจทย์ไว้แล้ว ได้สอง สอง สองสองก็ได้อะไรครับได้สี่ สองบวกสี่ก็ได้หก สองบวกสองได้สี่ หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์เนี่ยครับได้เลขสองตัวอย่างเงี้ย แล้วเลขที่มันออกไปหยกๆนั่นนะที่ผ่านมาครับสำหรับงวดที่หนึ่งเนี่ยครับ ก็ข้างล่างออกอะไรครับสี่หกข้างบนออกสี่หนึ่งเท่ากับว่าได้ทั้งสี่บนสี่ล่างครับงวดนี้ ก็เลขก็เข้าไปที่ สี่หกล่าง ข้างบนออกศูนย์สี่หนึ่ง ข้างล่างก็ออกสี่หก แล้วสูตรสองตัวล่างนี่ครับ ที่ผมลงไปก่อนหน้านั้นนะมันได้สามสี่ห้าหกเท่ากับว่างวด หลักสิบล่างมีสี่อย่างเดียว ก็สี่ก็เราก็แค่ได้สามหางเหมือนเดิมก็สี่สามสี่ห้าสี่หก ก็เลขก็เข้าไปที่สี่หก นี่ครับ เพราะบางครั้งสูตรบางทีเราได้เลขสี่ตัวบางทีเรามัน มันหาตัวจับลำบากมันก็จะได้หลายคู่แต่ถ้าสูตรนี้มาช่วยมันก็จะได้ ลดไปได้หลาย คู่อยู่ครับ ก็ต่อไปครับ งวดวันที่สิบหก สิงหาเนี่ยครับก็ นี่ครับ ใช้เลขตัวนี้ครับ สี่ศูนย์เจ็ด สี่บวกศูนย์ได้สี่ก็ได้ครับว่าสี่เจ็ดแล้วก็ห้านี่ครับ นี่ครับสี่เจ็ดห้า บวกกันลงมาครับอันนี้ได้หนึ่ง ได้สอง หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ครับได้สาม หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ ก็จะได้สามกับเจ็ด งวดนี้หลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมได้สามกับเจ็ด ความจริงไอ้ตัวเนี้ย มันสามารถบวกลงมาได้อีกนะครับอย่างหกบวกสามนี่จะได้เก้า ถ้าเราจะเพิ่มอีกสองตัวก็จะเป็นสามตัวอย่างนี้ อันนี้แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้าบางทีตรงนี้มันก็มาสองตัวครับอย่างงวดนี้ ออกแปดเก้าก็มาแปดเก้า อันนี้อะไรครับ สี่บวกสองก็ได้หก ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าบางทีเลขบางทีเราจะไปเอาเน้นสองตัวมันก็ กลัวมันหลุดครับ ก็จะได้เอาไปเทียบกับอีกศูนย์หนึ่งก็ สี่บวกศูนย์นี่ก็ได้สี่ นี่ครับผมจะบวกลงมาอีกตัวหนึ่ง กันพลาดครับ แล้วก็ งวดที่สิบหกสิงหาคือสามบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์ นี่ครับ ก็เท่ากับว่าจะได้เลขสามตัวอีกจะได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็มาดูสูตรนี้ สูตรหลักสิบล่างที่ผมลงไปอ่ะเลขสี่ตัว มันก็จะได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ครับเท่ากับว่าศูนย์มันเพิ่มมาเนี่ย ผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเอาสองตัวอย่างเงี้ย กลัวมันจะไม่มากันมันพลาดครับนี่เขาเรียกว่ากันกันไว้ เพราะว่าสูตรนี้มันได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยครับเท่ากับว่ามีศูนย์ นี่ครับสำหรับสูตร หลักสิบล่างแล้วก็รวมกับสูตร สองตัวล่างครับ ก็ คลิปนี้ก็ เอาเลขหลักสิบล่างมาฝากทุกๆท่านครับ แล้วก็จับคู่ให้กับไอ้สูตรสองตัวล่างด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ